เรียบร้อย ส้มตำหัวไชเท้าค่ะ ผงชูรส ใครไม่ใส่ เอ่อ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่ใส่เดี๋ยวมันไม่แซ่บ เพื่อความนัวความแซ่บ อร่อย อันนี้น้ำตาล น้ำตาลสักหน่อย ตำน้ำตาลกับผงชูรสก่อน สูตรนี้เพื่อนให้มาบอกให้ตำน้ำตาลกับผงชูรสก่อน จะได้อร่อย มะนาว มะนาวขวด อันนี้จะเปรี้ยวมาก ไม่ใส่เยอะ โอเค วันนี้จะไม่ใส่ไอ้มะเขือเทศนะคะ ไม่มี เพราะว่ามะเขือเทศช่วงนี้แพงมาก มีปลาร้าดี ปลาร้านัว ปลาร้าอร่อย อันนั้นก็จบแล้ว อร่อยได้ค่ะ เครื่องไม่ครบไม่เป็นไร ขอให้ปลาร้าอร่อยก็พอ น้ำปลาสักหน่อย ชิมดู อืม อันนี้หัวไชเท้าค่ะ ใส่ลงไปเลย ส้มตำหัวไชเท้าค่ะ เรียบร้อยเนี่ยค่ะ ส้มตำหัวไชเท้า ย่างซาบะค่ะ ย่างในกระทะ เปิดไฟเบาๆแล้วก็ปิดฝา จะได้สุกทั่วถึง ใส่เกลือนิดนึงค่ะ เกลือสำหรับต้มโซเมง ใส่เส้นโซเมงลงไปเลย ขนมจีนญี่ปุ่น เดี๋ยวเส้นติดกันเขี่ยๆออกนิดนึง โซเมงต้มเสร็จแล้ว โซเมงขนมจีนญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง Lucky Channel by mama นะคะ วันนี้จะมากินส้มตำส้มตำหัวไชเท้าค่ะ แล้วก็จะมีปลาซาบะย่าง แล้วก็ขนมจีนญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีผักเอาไว้ห่อกับปลากับส้มตำค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ ปลาซาบะกินกับ <coughs> ซูเมงญี่ปุ่นแล้วก็ ส้มตำเนี่ยเข้ากันมากเลยนะคะทุกคนห่อผักเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ จริงๆก็อยากปลูกมะละกอกินเองนะคะแต่กลัว กลัวไม่ทันกินเพราะว่าหนาวที่นี่หนาวนาน เห็นที่อื่นเนาะที่ญี่ปุ่นเขาปลูกได้อย่างเงี้ย เราก็อยากปลูกกินเองแต่กลัวมันไม่ได้กินไง กลัวลูกยังไม่ออกแล้วก็หนาวแล้วก็ตายก่อนแล้ว ก็ได้หัวไชเท้าเนี่ยค่ะแก้ขัด กินหัวไชเท้าไปก่อน ช่วงนี้ผักแพงค่ะ หัวไชเท้าก็แพง สองร้อยกว่าสามร้อยหนึ่ง เมื่อวันก่อน ไปซื้อของได้มาครึ่งหัว ถ้าจะซื้อเป็นหัวมันแพง ก็เลยเอาเอาแค่ครึ่งหัว แล้วก็ผักอันนี้ ผักห่อเนี้ย เห็นถุงละร้อยหนึ่งก็เลยซื้อมาเออถูกดี ปกติไม่ได้นะคะเนี่ย ช่วงนี้ผักแพงมาก กระหล่ำกระเลิมอะไรอย่างเงี้ย หัวผักกาดผักกาดขาวเนาะเออ แต่ไม่ได้เลย ก็อดใจไว้ก่อนรอให้ตัวเองแบบว่า ถึงหน้า หน้าร้อนให้อุ่นกว่านี้ก่อน เดี๋ยวปลูกกินเองค่ะ ประหยัดเงินด้วย ช่วงนี้ก็อดใจไปก่อน ถ้าอยากกินผักก็กินผัก ผักแช่แข็งก็มีค่ะ ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง ถ้ากินสดไม่ได้ก็กินแช่แข็ง หมดแล้วค่ะ ส้มตำ หมดจานเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่อง Lucky Channel by mama ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ